หันไปบอกนนท์เสียงเบา ที่นี่มันเงียบแปลกๆเหมือนคนเคยอยู่ แต่ไม่ใช่เมื่อเร็วๆนี้ นนท์ไม่ตอบ เขากำลังตั้งกล้องเพื่อเก็บภาพมุมกว้างของซุ้มประตู เมื่อกดชัตเตอร์ เสียงแชะดังขึ้นพร้อมกับลมที่พัดวูบหนึ่งจนใบไม้ปลิวว่อน ภาพที่ปรากฏในหน้าจอหลังกล้องทำให้เขาขมวดคิ้ว ในภาพนั้นมีเงาดำๆคล้ายเงาคน ยืนอยู่ตรงซุ้มประตูด้านใน ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น แปลกว่าเงาใครวะ เขาหันไปถามแต่ไม่มีใครตอบ พีทเดินลึกเข้าไปในเขตวัดโดยไม่สนใจอะไร ส่วนเฟิร์นยืนนิ่งสีหน้าไม่สู้ดี วัดเงาแหลมมีอาคารหลักอยู่สามหลัง โบสถ์วิหาร และกุฏิไม้เก่าๆที่หลังคาทรุดตัวจนแทบจะล้ม พีทพุ่งตรงไปที่โบสถ์โดยไม่รอใคร เขาหยิบเครื่องมืองัดประตูไม้ที่ปิดแน่นไว้ออกมา แล้วลงมือทำราวกับเคยซ้อมมาแล้วหลายครั้ง นายไม่ควรทำแบบนั้น เฟิร์นเอ่ยเสียงเรียบ พีทเหลือบตามองก่อนจะหัวเราะเบาๆ แล้วตอบกลับอย่างไม่แคร์ ของเก่าแบบนี้ถ้าไม่ขุดไว้ก็ผุหมด ไม่มีใครเก็บแล้วเสียดายเปล่าๆ ประตู